ให้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl girl love แล้วก็ boy love นะครับผม แล้วก็มีรายการต่างๆ
ใช่
ที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงในวงการบันเทิงครับผม
ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่าเอ่อจริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้ให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมไปกับเรา
ใครใครอยู่อยู่ GMMTV มานานสุดธรรมดาหก
ครับ พี่เกดนะ
โอ้โห
อ่าพี่เกดเก๊กไปพี่เกดไป
เอา เอาโทษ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 ใครนะพี่เอิร์ธปะ
อ๋อผมผมผมสิบเอ็ดปีแล้วครับ
อ่า
สิบเอ็ดปีแล้วครับผม
เออแต่จริงเรารู้สึกยังไงนิทานพันดาวของเราก็คุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบโอ้ยขึ้นดงขึ้นดอยตามเราไป
อ๋อ ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับผม ก็เห็นเห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยอย่างเงี้ยก็สวัสดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
อืมซีจิมมี่
มีที่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขา
เขาคูหา
วี ที อาร์อะไรเงี้ย
เขาคูหา
อืม
เขาคูหา
เสเสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เสนอเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นะ
<laughs> โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอยเอ่อที่เขาคูหานะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปให้ต่างประเทศหลายๆที่ แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือแฟนๆน่ารักมากๆ ทุกๆที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อืม
อย่างตอนที่เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์
ครับผม
แฟนๆเขา relax ความเป็นไทย
คือเอาจริงๆ พวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆ คนเวลาไปแฟนมีตหรืออะไร เราก็จะใช้การไหว้นี่แหละ เป็นการเอ่อแสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมของไทย
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผม ใช่
คุณหมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาหาเราเขาพยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ ก็ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ ห้า ปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้ บางคนครั้งแรก ๆ ตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้บางคนก็ พูดไทยก็ชัดขึ้นมาก แล้วก็รู้เอ่อเขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเออเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆ ก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆ ทุกคนที่เอ่อเป็นแฟนของ GMMTV เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเออเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วยครับ
อ่ะมาคุณวินนี่ค่ะคุณวินนี่ค่ะ
ครับ ครับผม
ยังไงฮะเราเราก็ไป
ครับ
fan meet หลายประเทศแล้วเหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือน เหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือน มันเปิดเปิดทางให้ผมได้ไปไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เขาก็ เขาก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่พี่ก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ทูต
หึ
อ้าวไม่ต้อง
ก็ ก็
จริง
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแหละครับก็ก็มันก็เป็น
เออ
เราก็มาถูกทางแล้ว
เอออย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆเขาแบบมีถามนะว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีมีบางคนมีบางคนที่ที่เขาแบบ เขาเขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยากเขาอยากแบบว่าเข้าใจ
เออ
get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็ผมก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ที่ ที่ GMMTV ได้นำนำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนอ่ะอยากจะอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
ๆ
พี่เกดนะ
อ่ะไทยพีเรียดของเรา
เออ
ครับ
เรานี่ย้อนกลับกับชาวบ้านเขาเลย เราที่ไทยแท้เลยอ่ะ
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางาน ในตอนดู Final อี พี กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีแล้วนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนอ่ะพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วอะผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วย นอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเรา เราก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเพื่อจะได้
อ่ะ
communicate ได้สื่อสารกันอย่างดีมากขึ้น เวลามาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขและได้มาร่วม enjoy moment ด้วยกันได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ารู้สึกดีมาก นอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเราเหมือนกัน
มีคุณอยากมาเรียนมวยกับพี่เกสไหมฮะเพราะเรื่องแรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆ มวยไทยมันเป็นเออเป็นศิลปะที่ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วอะที่ศิลปต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับ แล้วก็ก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย
เออเวลาเวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขาอยากให้เราโชว์ไหมอะการต่อยมวยอะไรเงี้ยเออเขาเห็น
เพราะเขาเห็นไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมาก
ต่อยมวยเลย
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับได้แค่โชว์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับได้
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากแฟนๆหน่อยค่ะแฟนๆ
ตัวแทนไป
จี เอ็ม ทีวี
อ่ะติดตามผลงานของ GMMTV ต่อไป
อ่ะคุณ
คุณมิกคุณมิกค่ะมา
มิก
โอเคครับผม
อาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเค โอเคครับ ก็ขอฝากผลงานของ GMMTV แล้วกันครับผม ก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้ให้มันไปได้ดีกว่านี้ แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ คนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็น
กระบอกเสียงกระบอกเสียง
อีก อะไรนะ อ่าเป็นเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ปีนี้ของเราเรื่องอะไรคะ
ปีนี้เรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ
อ่ายังไงรับบทเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ผมรับบทเป็นจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ
จิรภัทรเฉยๆใช่ไหม
<laughs> จิรภัทรเฉยๆจิรภัทรครับ
อ่าผมรับบทเป็นรุทครับ
อ่าเรื่องราวยังไงบ้างคะเรื่องราวอย่าเล่าจนจบนะมีไลฟ์นะ
อืม
เออ
อย่าว่าแต่พี่ให้เล่าเลยพวกผมยังไม่รู้ตอนจบเลย
เออพูด <laughs> ไม่ใช่ ก็คือจิรภัทรเนี่ยก็จะเป็นคือก่อนก่อนที่จิรภัทรจะโดนรถชนนะครับจิรภัทรก็จะเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยครับไม่เอาเพื่อนไม่เอาการเรียนไม่เอาอะไรเลยครับจนเหมือนจิรภัทรโดนรถชนเนี่ยแล้วเหมือนได้โอกาสครั้งที่สองกลับมานะฮะจิรภัทรก็เลยเลือกที่จะปรับตัวให้เป็นคนดีขึ้นเหมือนตามชื่อเรื่องเลยครับ
อ่า
อ่า
อืม แย่แล้วเขาพูดได้ดีมากเลยผมไม่รู้จะพูดอะไร
ใช
ก็
่
ของผมก็รับบทเป็นรุทนะครับในเรื่องนี้รุทก็จะเป็นเรียกว่าคนที่ perfect ทุกอย่างเนียบมากเป็นทั้งประธานนักเรียนแบบทุกอย่างดีไปหมดชีวิตดี แต่ว่า ถ้าเทียบเทียบกับผมที่เล่นซีรีส์เรื่องที่แล้วเนี่ย เรียกว่ามันคนละบทมันคนละคนละคนละ way กันเลยเพราะว่ากิจเออไม่แต่หมายถึงว่าแบบมันมันมันไม่คล้ายกันเลยใช่เพราะว่ากิจกิจเนี่ยในเรื่อง
คนละบทอยู่แล้ว อ๋อ
Boys in Love เนี่ยคือจะไม่ค่อย ตั้งใจเรียนไม่ค่อยเอาไหนแล้วก็ เป็นคนเหลวเป๋วนิดนึง
ครับ
พอพอเทียบกันกับเรื่องนี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นหน่อย แล้วก็
ไม่ใช่เราเลย
เออไม่ใช่เป็นตัวเอง
เออแต่ถ้าให้พูดจริง ๆ ก็คืออย่างที่บอกว่าเล่นเป็นตัวเอง เพราะปกติก็เป็นคนแบบ perfect ทุกอย่างอยู่แล้ว ใช่เลยไม่อาจจะไม่ยากไม่ยากมากพูดพูดไม่ค่อยเก่งเลยตอนนี้พูดงงงไปหมด
perfect ทุกอย่างอยู่แล้ว ใช่ ไม่งั้นผมคงไม่อยู่ด้วยกัน
อ่า ครับผม
จริงเรื่องนี้ก็คือแตกต่างจากเรื่องที่แล้ว
ครับ
ใช่ใช่ทั้งคู่เลยครับ
มันมีอะไรที่แบบว่าท้าทายเราบ้างพอแบบเรื่องนี้
ความจริงก็ท้าทายก็คือก็บทเนี่ยแหละครับด้วยความที่บทมัน มันค่อนข้างจะต่างกับเรื่องที่แล้ว เรื่องที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลับเป็นคนที่ก่อนก่อนถูกรถชนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่เอาอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือปกติจะบอกว่าพอให้เล่นเป็นคนไม่เอาไหนเล่นยาก
ใช่เล่นยากเลย ไม่เป็นตัวเองสุดๆเลย ใช่
โอเค
จริงไหม
จริงครับจริงครับจริงครับ ใช่ผมก็ เรียกได้ว่าก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ได้ถ่ายซีรีส์ใหม่ๆเนาะใช่เพราะว่า จริงๆแล้วตัวผมก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากอะไรขนาดนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่แบบได้เป็นตัวหลัก ก็ก็ยังต้องปรับตัวเยอะอยู่ แล้วก็ยังต้องทำการบ้านอยู่เรื่อยๆก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับ
ครับ เหมือนกันครับ
เรื่องนี้เราจะได้เราตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนอะไรบ้างคะมีเวิร์กช็อปอะไรบ้าง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ขั้นตอน ถ่าย teaser เพิ่งจบไป
เออใช่ก็พวกเราก็เพิ่งถ่าย pilot จบไปไม่นานนี้เองก็ กำลัง คุยกันอยู่ดีกว่าว่าจะจะเอายังไงต่อ ใช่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 
ก็ก็คือแบบว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
แต่นอกจากพวกเราเนี่ยยังมียังมีน้องๆอีก
ใช่ใช่คือ
จำนวนมากเลย
เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่านักแสดงน่าจะเยอะสุดในรอบนี้แล้วนะ
ใช่
ไหมเรื่องเรา
ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด คน
สองร้อยคนเยอะไปไหนอะไรนะฮะ โหมี น้องๆจากเอ่อ Thailand School Star มีจาก Pocky Idol มาเต็มเลยครับ แล้วก็มีเคนจิยังมากับพวกเราอีก
เพื่อนเรา
ใช่ก็เรียกได้ว่าหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย ก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานร่วมกับน้องๆ เจอแล้วครับเจอแล้วครับก็จริงๆแล้ววันถ่าย pilot พวกเราก็ได้ไปเจอมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อาจจะยังตอนนั้นยังเคาะนักแสดงไม่ไม่เสร็จก็เลยพอตอนเนี้ยได้เอ่อครบทุกบทแล้ว ก็ได้เพิ่งมาเจอกัน จริงๆแล้วคือเหมือนยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่วันนี้ก็พอได้พูดคุยกันบ้างแล้วก็
แต่ความจริงมีรุ่นน้องโรงเรียนเราด้วยนะคนหนึ่ง
หรอ
ใช่ ชื่อว่าน้องใหม่ไทย มาจาก Pocky Idol
สาธิตจุฬา
ใช่สาธิตจุฬาเคยเห็นน้องมันผ่านอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็สายเลือดเรานี่มาอีกแล้ว
ใช่ก็เพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่ง
เออเราเป็นรุ่นพี่แล้ว
คือผมว่าผมก็เป็นรุ่นพี่มาสักพักแล้วนะ ตั้งแต่เล่นเรื่องที่แล้ว
แต่ผมไงผมเพิ่งได้เป็นอ่ะ
อ่าใช่รอบนี้เขาก็จะได้เป็นพี่มิกบ้างละ
พี่มิกแล้ว
ที่ผ่านมาเป็นน้องมิกเดี๋ยวนี้คือแบบ
แล้วมิกยังเป็นน้องมิกของพี่ลูกอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นอยู่ตลอดครับยังเป็นอยู่ตลอดนะแต่ว่าพอมาเจอน้องๆมิกก็จะเริ่มแบบ
สุขุมแล้วไง
เออสุขุมละเป็นแบบพี่โตแล้วใช่ใช่ก็อาจจะแบบงองแงงงองแงงไม่ได้ละต้องต้อง
ต้อง keep look นิดนึง
keep look นิดนึงใช่ใช่ใช่
จะได้จะได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
จะได้ชมช่วงไหนเหรอ
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่
<laughs>
ก็ รอติดตามนะครับ
เราติดตาม
แต่ว่าอาจจะไม่ไม่น่าจะนานเกินรอครับใช่
ครับ
นี่ ก็อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่
ภูมิกับภูมิกับครับ
โอ้ย เรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวคือ ไม่จริงๆรู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวเพราะว่า ผลงานเขาเนี่ย ดังทุกเรื่องโอ้โหประสบความสำเร็จทุกเรื่อง พวกเราก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ใช่แล้วก็ดีใจมากๆแล้วพี่นิวก็เป็นคนที่ น่ารักมากนิสัยดีมากแล้วก็สนุกมากเลยครับทำงานกับพี่นิว ตอบเหมือนเดิมครับตอบเหมือนเดิมจริงๆทำงานกับพี่นิวสนุกมากแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ผมอยากไปกองเลย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ก็ทำงานกับพี่นิวก็ ก็สุดยอดนะสนุกสนุกมากเป็นเป็นการไปกองที่ enjoy มากๆบวกกับมีน้องๆอะไรเงี้ยก็เราก็ได้
ใช่สภาพแวดล้อมดีเนาะ
สภาพแวดล้อมดีมากอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับผู้พุ่มกับ
มือทอง
มือทองเบอร์ต้นๆของประเทศ
อืม
หรือของโลกนี้ไปเลย
อืม
<laughs> อ่า
กลับมาจากงานแฟนเดย์ที่เวียดนามใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืมใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โห
สนุกสนานมาก
สนุกมากคือตอนนี้ใจผมยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย
นี่อ่ะ
เพราะว่าสนุกเอย
หมายถึงหมายถึง
อ๋ออยู่ที่คุณด้วยอยู่ที่คุณด้วย
อ๋อตกใจหมดเกือบละ
ก็สนุกสนุกมากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็นับว่าเป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยด้วยแบบ
ใช่ที่เป็นในต่างประเทศ
ที่ในต่างประเทศใช่ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็
ใช่
ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
ใช่คือแฟนๆทุกคนเนี่ยคือ ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากตอนไปถึงสนามบินอะไรเงี้ยโอ้โหผู้จัดการออกมาบอกว่ามีมีมีแฟนๆมารอนะนิดนึงนะ
ใช่ใช่ มีคนนิดนึงนะมีแฟนมาร้อยนึงนะเดินออกไปโอ้โห
ออกไปโอ้โหกระหึ่ม summer sale เลยอะ
ตกใจเลย เนาะ ใช่ <laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ใช่หวังว่าจะได้
เจอกันอีกนะ
เจอกันอีก
ครับ
เดี๋ยวได้เจอแน่เพราะว่า ผ่านซีรีส์กับผู้กำกับท่านนี้
นี
ไอ
่ คาดหวังเลยนะเนี่ยนี่คาดหวังเลยนะเนี่ย โอ้โห
ซึ่งแฟนมีตเนี้ยคือพี่นิวจะขึ้นไปด้วยเลย
ใช่พี่นิวจะขึ้นไปร้องเพลงเลยแฟนมีตนี้
อ่า
ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง <laughs> ฝากฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับเจียพัฒน์จะเป็นเด็กดี
ครับ
Good Boy Series นะครับ
ครับ
ใช่
ก็ฝากด้วยครับเพราะว่าแล้วเรามาลุ้นกันว่าจิรภัทรจะสามารถเป็นเด็กดีได้หรือไม่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
นะครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บแอลมอนครับ
โปรเกรสครับ
อ่า
กลับมาคู่กันอีกแล้ว
อ่าเรื่องอะไรเอ่ย
อ่า
ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยครับ
ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยครับ
หรือเรียกสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษว่า
When Orange Fall
ใช่ครับ
สั้นจริงด้วยสั้นกว่าเยอะมากอ่าแต่คุณคุ้นเนอะเรื่องนี้เป็นนิยายมาก่อนแน่เลย
สั้นมาก ใช่ครับ เอาจริงผมกดดันนะที่แบบมามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพราะรู้สึกว่าทุกคนคาดหวังอะว่าแบบ
ใช่
ใช่มันเหมือนรู้สึกว่าแบบผมไปอ่านมาว่าแบบเหมือนแบบอยากให้คนนู้นคนนี้เล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
เอ อเราเรารับบทอะไรยังไงกันบ้างก่อนอ่ะ
แล้วแบบ
อ่ะ
อ๋อผมก่อหนึ่งครับ
แนะนำตัว ผมโกสองครับ
โกหนึ่งกับโกสอง
ใช่ครับ
อ่าทุกอย่างสั้นหมดเลยนะชื่อชื่อมีชื่อ
ชื่อชื่อเรื่องอย่างเดียวฮะ
มีชื่อเรื่อง When Orange Fall นะครับไม่ใช่ไม่ใช่
แต่
When Orange Stop มันส้มหยุดไม่ใช่นะคนละอันนะครับ
อ่า When Orange Fall
เออยังไงยังไงเราบทของเราคืออะไรยังไงบ้างของหนึ่งโกสอง
แต่ บทของเรา
บทบทของอ่า character ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
character โกโกหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบแนวแนวเหมือนเด็กหลังห้องแล้วก็จะเป็นแบบหัวโจกในโรงเรียนหัวแก๊งอะไรอะครับแล้วก็จะเป็นแนวแนวแบบแต่ว่าชอบกินส้ม
อ่า
ใช่แต่โกหนึ่งชอบกินส้มครับก็จะเป็นคนแบบหลังห้องนี่แหละแต่ชอบกินส้มแปลกไหม
โดยเฉพาะ
<laughs> น่ารักเลย
ส้มบ้านโกสอง
อ่า
ใช่ ไม่เหตุผลของโกหนึ่งคือส้มบ้านเนี้ยมันหวานมาก
อ่า
ใช่ผมก็บอกว่าทำไมมันหวาน แต่ว่าผมกินแล้วหวานจริงๆนะครับวันวันถ่าย pilot นี่ผมกินไปประมาณ
โอ้กินไปเยอะมากวันนั้นอ่ะ
วันถ่าย pilot ผมกินประมาณยี่สิบลูก
เหรอ อุ้ยได้เป็นซีเพียบเลย
วันนั้นผมกินกับตัวเหลืองเลยพี่
จริง
ใช่ผมกินเยอะมากวันนั้นอ่ะ
จริงอะ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ครับ อ่ะ character โกสองเป็นยังไงบ้าง
character โกสองจะเป็นเด็กที่ เป็นเด็กหน้าห้องตั้งใจเรียนจริงๆอธิบายยากแต่ว่าไม่เรียกว่าเนิร์ดอะฮะ
อ่า
ใช่ของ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 โกสองมันจะเป็นแบบมันไม่ได้ มันไม่ใช่คำว่าเนิร์ดอ่ะใช่ครับ
เก่งแบบว่าเออเออไม่ไม่ถึงเนิร์ดแต่ว่าเป็นเด็ก
ใช่
ใช่
เก่งอะไรอย่างงี้
เป็นเด็กเก่งประมาณนั้น
ใช่
อีกแล้ว
อีกแล้ว
อ๋อแต่ของโกหนึ่งจะมีอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นจะเป็น character อีกอย่างหนึ่งคือแบบ ขี้อ้อนแต่ไม่รู้ว่าตัวเองขี้อ้อน
อ่าอ้อนแต่ว่าเป็นนิสัยเราไม่รู้ตัวอ่าอ่า
ใช่ แต่ชอบแบบเกาะแกะเกาะแกะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่ครับ
เราสองคนมาเจอกันเรื่องนี้อีกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โห
โอ
ตื่นเต้นไหม
้
เออ
ตื่นเต้นนะแต่ผม จริงๆอ่ะ ถ้าให้พูดอ่ะผมยังรู้สึกว่า เวลาได้ทำงานกับโปอ่ะรู้สึกอุ่นใจรู้สึกว่า
อ่า
ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแล้ว ยังรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยอ่ะได้มีได้มีมันอ่ะ
เออ
ได้คอยช่วยอะไรบ้าง
โตมาด้วยกัน
ใช่
ใช่
ด้วยกัน
ฮะ
เอาจริงผมว่าผมว่าผมก็คอยดึงม่อนตลอดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็แบบ
อ่า
รู้สึกว่ามันก็ตื่นเต้นแหละแล้วทุกคนแบบทุกคนแบบเฝ้ามองอะไรก็อยากแบบเชิญให้แบบทุกๆด้อมมาดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรารู้ตัวเนอะว่าแบบแฟนๆรอแบบรอคอยเราสองคนกันแบบเยอะมาก
มาก ใช่ก็ฝากเด็กสิบหกกับสิบแปดคนนี้ไปด้วยนะครับ <laughs>
นี่เราก็ยังสิบหกกับสิบแปดอยู่
ใช่ผมอายุสิบหก
เอ
ผมว่า
อ
ทุกคนถามผมอะเหมือนแบบใครนะพี่บุญเนี่ยฮะพี่บุญถามผมว่าแบบอายุเท่าไหร่นะผมสิบหกพี่บุญก็แบบ จริงปะเนี่ย
เข้ามาเป็นเด็กเล็กในนี้
ใช่ครับ
แล้วเราเตรียมความพร้อมยัง ไงบ้างพอแบบเรื่องนี้ปุ๊บอย่างที่เราก็รู้นะว่าแฟนแบบคาดหวังกับนิยายเรื่องนี้ด้วย
ครับ เตรียมความพร้อมยังไงบ้างยังไงอ่ะ
นอกจากกินส้มไปหลายลูกแล้วอ่ะ
คือผมอ่ะ อ่ะเตรียมเตรียมความพร้อมของผมคือ
อ่าเวิร์กช็อป อ๋อโปรอ่านนิยาย
คือ อ่านนิยายครับใช่ผมอ่านนิยายจนจบไปแล้ว
จบสอง
แล้ว
ตั้งใจ
สองเล่มเลย
สองเล่มเลยแล้วเรารู้สึกว่าคือผมตั้งแต่ผมได้ได้รู้ว่าแบบ ได้เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย ผมซื้อนิยายมาอ่านเลย เรารู้สึกว่าแบบเออเป็นซีรีส์ที่น่ารักและสดใสมากครับแล้วว่า
อ่า
คือเอาง่ายๆคือใครป่วยเติมวิตามินซีเรื่องนี้คือหายเลย
จริงครับ
ใช่
จริง
ม่อนล่ะทำยังไงสิ
ก็อ่านนิยายเหมือนกันครับแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะเรียนรู้ตัวละครดูว่าตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่เราแต่พี่เห็นถึงความแบบเราตั้งใจแบบเราตั้งใจมากกับแบบ อันนี้เลย
ผมละรู้สึกว่าโปตั้งใจมาก มาก
ใช่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มันควรเราควรคว้าเอาไว้
อ่า
ใช่ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าคือแบบเป็นอีกหนึ่งความคาดหวังนอกจากแฟนๆแล้วก็เป็นความคาดหวังของเราสองคน
ใช่ครับใช่ คาคาดหวังอะให้มันออกมาดีใช่เอาจริงๆนะ
ๆมาก
ผมไม่ซีเรียสเลยว่าแบบทุกอย่างจะเป็นยังไงผมแค่ทุกคนชอบผมก็ดีใจมากแล้ว
แต่เรียกว่าแค่แบบเราตั้งใจมากๆก็ไปแล้วก้าวก้าวแรกมีแล้ว
อืมผมว่ารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบเปิดตัวที่ดีแล้วแล้วแบบ
happy ไหมคะพอมาถึงตรงนี้แล้วที่เรารอคอย
โอ้ happy มาก ต้องเรียกว่า happy แบบ happy แบบผมว่าโล่ง <laughs> ผมไปกี่งานกี่งานทุกคนรู้ผมหมดว่าซีรีส์เรื่องนี้เรื่องนี้ไหมเรื่องนี้ไหมเรื่องนี้ไหม
ๆมัน แต่เราบอกไม่ได้
ใช่แต่ผมบอกแล้วแต่ผมก็หลุดไปหลายรอบแล้ว
แสดงว่าเราก็รู้มาแบบนานแล้วเพราะว่าถ่ายไปหลอดด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ่ะพอมายืนอยู่บ้าน จี เอ็ม เอ็ม บนเวทีแบบคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านตามาเนอะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราไปยืนอยู่บนแบบเวทีใหญ่ ยังไงบ้าง
โอ้โหต้องเรียกว่าไงอ่ะ
จะบอกว่า ถึงแม้มันจะเป็นเวทีใหญ่แต่ว่า เรารู้สึกต่างกันนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเวทีที่เราได้ ได้ฝากเนื้อฝากตัว เราได้ฝากผลงานใหม่เราเหมือนฝากอนาคตนะฮะ
อ่า
ใช่ฝากอนาคตไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถูกถูก
ผมฝากอนาคตด้วยนะครับ
อ่าอ่ะไหนๆเราก็แบบเปิดตัวเราจะเปิดซีรีส์แล้วเราก็แบบเราแบบฝากแบบเราอ้อนๆให้แบบพี่ๆเขาดูแล
ใช่ ครับ โอ้โห
พี่ๆทุกคนเนาะที่แบบรอคอย
ใช่เอาง่ายว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายครับแล้วก็สดใสสดใสครับ
ใช
ใช่แล้วก็
่
จะ
ฟิลกู๊ด
จะจะจะบอกว่าใครที่แบบรู้สึกว่ากำลังดิ่งดาวกับชีวิตอ่ะดูเรื่องนี้คือเหมือนเติมวิตามินซีให้ตัวเองแล้วก็จะดีขึ้นมาทันทีเลยครับ
รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายย่อยง่ายเหมือนส้มอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่
ก็ถ้าเกิดถ้าอยากเติมวิตามินซีให้ตัวเองก็
ฝาก ฝากด้วยนะครับต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยครับ
ใช่หรือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ
When When Orange Fall ครับ
อ่า
ไม่ stop ไม่เอา
ไม่ไม่ stop นะไม่มีไม่มี
ไม่ stop
stop นะ
ไม่มีส้มหยุดนะฮะ
ไม่มีต้องหยุดนะขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ